ตอนนี้การต่อยอดผ้าไทยไปไกลขึ้นเรื่อยๆนะครับมีผ้าไทยที่คุ้นเคยกันอย่างผ้าขาวม้าก็สามารถออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์ส่งขายถึงต่างประเทศนะครับด้วยฝีมือของนักออกแบบไทยต่อยอดให้ผ้าขาวม้าพื้นถิ่นธรรมดาครับกลายเป็นของมีราคาขึ้นมาอีกได้ จากผืนผ้าขาวม้าธรรมดากลายเป็นผลิตภัณฑ์ได้อีกไม่รู้จบนะครับและมีเอกลักษณ์เตะตาทุกชิ้นจากการออกแบบของนางสาวกัญญากรยิ้มเที่ยงอายุ 36 ปีนักดีไซเนอร์ออกแบบลวดลายผ้าที่เรียนจบจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนำผ้าขาวม้าพื้นถิ่นของจังหวัดตรังนะครับก็คือผ้าทอนาหมื่นศรีซึ่งเป็นภูมิปัญญาทอผ้าโบราณสืบทอดกันมากว่า 200 ปีของชาวตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายงจังหวัดตรังมาเพิ่มมูลค่า งานที่ออกแบบตอนนี้ครับมีซองใส่พาสปอร์ตป้ายชื่อติดกระเป๋าผ้ากันเปื้อนลายผ้าขาวม้าแล้วก็ผ้ากันผ้าสรงนะครับมีเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า ซึ่งปกตินะครับตัวเองมีอาชีพหลักคือธุรกิจส่วนตัวแต่ว่างานอดิเรกนี่ก็คือชอบการออกแบบด้วยการดีไซน์ลวดลายต่างๆมาเป็นระยะเวลา 5 ปีแล้วครับตอนนี้ก็ออกแบบเน้นเรื่องผ้าขาวม้าเป็นหลักเพราะรัฐบาลเองก็สนับสนุนด้วยในการเจาะกลุ่มลูกค้าต่างประเทศ สำหรับลวดลายที่ออกแบบนะครับมีทั้งลายหางกระรอกและก็ลายพระราชทานที่ออกแบบทั้งหมดก็จะมีกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าครับแต่ว่าหลักๆก็คือลายเดิมของผ้าทอนาหมื่นศรีที่จะส่งขายต่างประเทศเพราะว่าเป็นที่ต้องการอย่างมากครับ
จะเป็นกระเป๋าซองกระเป๋าพาสปอร์ตค่ะแล้วก็เป็นแท็กกระเป๋าค่ะ
เราใช้ อะไร
โดยวัตถุดิบก็คือตอนนี้จะเน้นเรื่องของผ้าขาวม้าเป็นหลักค่ะเพราะว่า ทางรัฐบาลก็สนับสนุนด้วยในการที่จะ เจาะกลุ่มลูกค้าต่างประเทศค่ะ
ก็คือก็เลยได้เกิดไอเดีย
ใช่ค่ะที่เกิดไอเดียตอนนี้ขึ้นมา
อันนี้เรา
คืออาชีพหลักจริงๆของหนูก็จะมีกิจการอยู่อีกที่หนึ่งค่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเป็นงานอดิเรกที่คอยเป็น ช่วยในเรื่องของการ support ในเรื่องของการดีไซน์ให้กับทางนาหมื่นศรีค่ะ
ผ้าขาวม้าพื้นถิ่นที่นำมาออกแบบตัดเย็บในวัฒนธรรมการแต่งกายของชาวนาหมื่นศรีจะมีความสัมพันธ์กับการประกอบอาชีพเป็นส่วนใหญ่ซึ่งชาวนาหมื่นศรีดั้งเดิมนะครับส่วนใหญ่มีอาชีพทำนาเลี้ยงวัวทำสวนยางส่วนอาชีพการทอผ้าที่ทำกันหลังจากกรีดยางเสร็จแล้วนะครับก็ถือเป็นอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวนาหมื่นศรีครับการทอผ้านาหมื่นศรีจึงมีมาแต่โบราณด้วยการเน้นสีสันที่สว่างสดใสในแบบพื้นเมืองปักใต้ครับที่เขาจะเน้นสีเหลืองแล้วก็สีแดงแต่ปัจจุบันนะครับมีการออกแบบที่หลากหลายร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นครับ เผื่อใครอยากจะอุดหนุนกันนะครับเอกลักษณ์ของผ้าขาวม้าของชาวนาหมื่นศรีแบบนี้ใช้ได้อีกหลายรูปแบบคุณผู้ชมให้เบอร์ไว้ครับ 0626965542 ครับ